โอเคสบายดีทุกคน กิจวัตรประจำ ยามเช้าๆก็ประมาณนี้ ตื่นเช้ามาล้างหน้าสวยหน้า ซักเครื่องซักเครื่องเอง ตากเสื้อผ้า <coughs> เรียบร้อย มาจะว่าเขามื้อนี้นะมา เดี๋ยวว่าช่วงเช้าเดี๋ยวเนาะ ไว้ตรงไหนมันทิมัน <coughs> แดดก่อน <coughs> ว่า อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นรู้สึกว่า เสียงเนิ่นๆอะไรยังไม่เศร้านะ เออ ตากเสื้อผ้า เรียบร้อย ซักเองตากเอง ฮะ โอ้ดอกไม้เฮานี่ ตากไปปลูกเลย เอาอยู่นอก มันถึกแสงแดด ยันแต่พญาเบะมันแล้วจะมาคืนก่อน ออกหักเสยตัวนี้ออกเลย รากมันเดินเลยครับผู้ชมรากมันเดินแล้ว กลัวแต่น้องแพะแล้วจะมากัดก่อน เออปลูกง่ายให้เราปลูกกัน ใช่ไหมออกอันนั้นเลย มันนี้ใจว่าแพะกินอยู่ข้างโป๊กอันนี้ อืมนะพี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกัน แช่ไว้ในขวดพลาสติก รากเขาก็จะเดิน น่าจะไปปลูกได้แล้วล่ะ นี่ เห็นป่ะ จะลองเบิ่งเบ้สิบกินบ่วะ ลองปลูกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีเสียมบ่ข้างหน้า <coughs> เดี๋ยวเขาจะไปปลูกต้นดอกไม้กันท่านผู้ชม ไม้สวยๆ ถ้าน้องแพะบกัดก็คือสิโตอยู่ดอก ถ้าน้องแพะกัดก็เรียบร้อย เราจะปลูกต้นไม้ มีเสียมซื้อบ่เอาเลยเสียมมันที่เห็นนี่เอาไปแล้วบ่ เขาต้องเอายังมาขุดสะบัน เดี๋ยวเบรกใบก็เลยท่านผู้ชมได้ ปลูกมุมใดดีวะ มุมนี้บ่ มุมนั่นก็บาง ปลูกมุมใดดีวะ เดี๋ยวทดสอบไปก่อน พาไปให้เขาโดน โดนแสงแดดซะก่อนแล้วก็ จังสิปลูก ทดสอบความ ความแกร่งเขาก่อน ดอกเล่าเรื่องก็ออกเลย นี่อ่า พ่อใหญ่อูเว้าหยังเนาะพ่อใหญ่อูจมหยังเนาะ หน่วยโทรโข่งประจำหมู่บ้านเพิ่นก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เปิดหน่วยโทรโข่งเพิ่นก็เว้า เอาเวียกบ้านการเรือน หายังมาตันไว้วะพี่น้องเดี๋ยวเบรกไปก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึง โอเค วางไว้ซะก่อนยังบ่พร้อมพร้อมถ้าเราปลูกเลยจังสิปลูก ดอกไม้งามเฮาก็ได้ดอกรัก ดอกรักดอกรักหน้าบ้าน ดอกรักหน้าบ้าน เก็บดอกไม้ เอาเนี่ยมันไปทำแพรว เอาตัวมันแห้งไปทำพันธุ์ งามเนี่ยดอกไม้ดอกดาวเรือง ดอกเรืองดาวดอกดาวเรือง แก้วนะแก้วแกนแก้วนะคู่แกนนะบอ คันหน้าหยาร้ายมันก็เกี่ยมม่วนแล้วเล็บเมาเนาะ โอเคทุกคน ไปทำพันธุ์มัน ไปบ้านเห็ดแนว โอเคถึงรูปเพลงก็ต้องแดงไว้ก่อน ตื่นเช้ามากก็ดื่มน้ำครับ กินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำเย็นเย็น โอ้ยเด็ดแต่เช้าทำไม ไปใช้น่ะ <laughs> นี่ซาลา เต็มคาราเบลเลยซาเล้งเต็มเลยสี่ห้าสอง ค่อยไปพี่น้องทางไม่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมสิตาลาย หมวกกระแดงเสื้อกระแดงถูกหรือแพงต้องแดงไว้ก่อน เอ จึ๊บ นี่คือสะพานสะพานข้ามห้วยผาจาน บรรยากาศยามเช้าหมอกสีมัวแดดส่องแล้วล่ะ เนาะแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ที่ แน่ดับซ้ำ ดับเขาก็เอาถ่ายวิวเลยตัว บรรยากาศดีดีทุกคน น้ำลงแหงเลย น้ำห้วยน้ำคลองเริ่มขอดแล้ว คลองเริ่มขอดแล้ว อันคือครัวเก่าพี่น้องครัวแต่ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบพุ่นแหละ เก้าสี่เก้าห้านะจำความได้นะประมาณนั้น คำบอกก่อนฮะ แต่เข้าเที่ยวโรงเรียนมัธยมนาพาน บรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้องอันนั้นแม่น้ำโขงพี่น้องปากห้วยจาน บรรยากาศยามเช้าที่ สะพานข้ามห้วยท่าจาน กับปริมาณนี้กับซาเล้งคู่ใจว่าจะไปเอาเข่าท่านผู้ชม จะมีเข่าบอมาเนี่ย เดี๋ยวเข่ามาสีกับซาเล้งคู่ใจเนาะทุกคนเนาะอ่าไปต่อ โอเคทุกคนมานี่ <laughs> แล่นมาหอดวัดจนได้ มาเอาเข่าก็เลยมาเวเอาวิวอัน คือวัดประคันตจารย์อันนั้นคือเป็นสิม เกิดจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องในปีหน้าเพิ่นว่าสิเฮ็ดบุญเสริมฉลองสิมหรือจังได อ่าโอเค มุมนี้ก็สิเป็นต้นไฮย้อยโอ้โห ถือว่าใหญ่สมควร ต้นไฮย้อย เป็นหุ่มคากะลีอยู่ตัวกลางวัด กกไฮย้อยครับผู้ชม แต่เท่าไรปีนะ กกไฮย้อย ไปละทุกคนนะก็ประมาณนี้บ่มีหยังหลายมัน <laughs> เรามาฮัก เอาเข้าไปสี สุดท้ายมาฮอดเดินวัดจนได้ท่านผู้ชม โอเคก่อนนี้บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็ได้เอาภาพบรรยากาศรอบๆเออแล้วก็คนแต่ออกมาแต่ทับอิฐผมมาแต่เฮือนแต่บ้าน มาฮอดเดินวัดจนได้ เดี๋ยวเข้าก่อนเดี๋ยวเพิ่นถ่า พี่ก็เด้อทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆสำหรับผู้เข้ามารับชม นี่คือทางลงเขื่อนเนาะ ที่เป็นเขื่อนเห็ดใหม่เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตใหม่อีกรอบหน้าโอเคบ๊ายบาย